สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย เอ่อ มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานหลายอย่างที่เราดูจากภายนอกแล้วเนี่ย มันดูแล้วมันขัดกับความเป็นจริงอะนะ เพราะว่ามันมีสถานการณ์แล้วก็มันมีไพ่ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ยพยายามสร้างภาพแล้วก็ซ่อนความรู้สึกเอ่อของตัวเขาเองเนี่ยกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะ ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้ เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ แล้วก็ใครบางคนอาจจะแบบเริ่มเห็นนิสัยเริ่มเห็นธาตุแท้กันแล้วนะ หลังจากที่คุณได้เข้ามาทำงานในที่แห่งนี้นะ ได้มาร่วมงานกับคนเหล่านี้ หรือว่าการที่คุณได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันนะ ในสถานที่เดียวกันกับใครบางคนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณนับถือศรัทธาในตัวของคนคนนี้ แต่มาตอนเนี้ยคุณเริ่มเห็นแล้วนะ แล้วสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ยก็อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของเอ่อคนรักคู่ครองด้วย ที่มาตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่าพฤติกรรมของเขานั้นเปลี่ยนไป นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็เป็นตัวแทนของเอ่อคิงถือถ้วยนะ ตอนนี้เนี่ยใครบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีความคิดแล้วก็พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเริ่มไม่มั่นคงนะ อันนี้ก็ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมีใครเข้ามาที่เป็นคู่แข่งในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือไม่เช่นนั้นเอ่อคุณอาจจะอยู่กันตรงนี้มานาน อาจจะเริ่มเบื่อกันแล้วนะ หรือไม่เช่นนั้นพลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยที่เป็นไพ่กลับหัว หมายความว่าคุณอยู่กันมานานจนคุณรู้แล้วว่า เอ่อตัวตนธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นยังไง นะแล้วก็ เอ่อผลประโยชน์สิ่งที่คุณหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาคาดหวังจากคุณนะ คือมาตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาคาดหวังอะไรไม่ได้แล้วนะเขาเริ่มเห็นตัวตนธาตุแท้ของ กันและกันแล้วนะมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า บางคนเนี่ยคิด ที่จะจบหรือว่าอยากจะออกจากความสัมพันธ์ แต่ก็ยังทำไม่ได้นะ นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่สองเหรียญแล้วก็ไพ่ The Hierophant The ไพ่ พระสังฆราชนะไพ่พระสังฆราชเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ย คิดที่อยากจะออกจากไอ้ commitment อันนี้ ออกจากคำมั่นสัญญาออกจาก ภาระผูกพันหน้าที่ที่เขามี อยู่กับ คนรักคู่ครอง แต่ทีนี้ในเหตุการณ์นี้ใครบางคนก็ ยังอยากที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์ ให้มันอยู่รอดยังไม่อยากที่จะ เอ่อยอมรับความเป็นจริง ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันจบลง นะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณก็อาจจะทำใจไม่ได้ นะนั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ The Moon คุณยังหลอกตัวเองแล้วก็หลอก ใครๆอยู่ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังโอเคนะ ถ้าใครบางคนที่มองมาจากภาพรวมนะภายนอกเนี่ยเขาก็ยังดูว่าทุกอย่างโอเคเพราะคุณพยายามที่จะ เอ่อทำให้เขาเข้าใจว่าความสัมพันธ์ของคุณกับ คนรักคู่ครองเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้มันเริ่มมีการโกหก มันเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เริ่มมีใจออกห่างกันแล้วนะ แล้วก็ การที่คุณหรือกับเขาเนี่ยอยู่กันตรงเนี้ย มันเหลือแค่หน้าที่ผลประโยชน์สิ่งที่คุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกันไอ้ความรักความศรัทธาอะไรที่มีต่อกันเนี่ยตอนเนี้ยมันเริ่มหมดลงไปแล้วนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วย ที่เอาจริงๆแล้วถ้าเป็นคนอื่นทายเขาจะต้องทายเป็นพลังงานในพลังงานในด้านบวกนะ เป็นสิ่งที่ดีแต่ทีนี้ เอ่อ ผู้จัดกลัวว่า พลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย มันอาจจะเป็นความรู้สึกของใครบางคน ที่ เสียใจนะแล้วเขารู้สึกว่าความ เอ่อ ความรักความสุขที่เคยมีเนี่ย ตอนเนี้ยมันเริ่มหมดลง มันเริ่มเปลี่ยนไป โดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่คิงถือถ้วยที่อยู่ตรงท่ามกลางคลื่นลมนะ หมายความว่าตอนเนี้ยใจเขาเริ่มไม่มั่นคงละ ไม่มีความ balance ไม่มีความ เอ่อ เที่ยงแท้แน่นอนและในความคิดในความ เอ่อ สัมพันธ์ แล้วโดยเฉพาะถ้ามีไพ่ เอ่อ พระสังฆราชนะ ถ้าเกิดว่าคุณดูในรูปเนี่ย ไพ่พระสังฆราชหมายความว่าใครคนใดคนหนึ่ง เริ่มคิดที่จะแยกตัวออกจากความสัมพันธ์ คืออาจจะแบบไม่อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ อาจจะมีข้ออ้าง มีความคิดการกระทำ มีข้อแม้ มีข้อจำกัดอะไรต่างๆ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เหมือนเป็นสถานการณ์บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดที่จะออกจากตรงนี้ไปเอง โดยที่เขาอาจจะไม่เลือกที่จะพูดอะไรตรงๆ แต่ใช้วิธีแล้วก็ใช้พฤติกรรมอะไรบางอย่างเป็นการบอกแทนนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ เอ่อ The Devil ด้วย ที่เขาอาจจะมีบางสิ่งที่เขาซ่อนอยู่นะ ในเจตนาความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขาในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้ <coughs> อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คุณหรือเขาก็ได้นะ เพราะว่าการที่คุณยังอยู่ด้วย เอ่อ ด้วยกันตรงนี้เนี่ย มันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็ในเรื่องของการ เอ่อ ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่นะ แล้วก็มันมีในเรื่องของเงินทองด้วย อย่างบางคนเนี่ย พลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าเขายังยืนไม่ได้โดยตัวเอง เขายังไม่มีความมั่นคงในเรื่องเงินทองนะ ที่จะ เอ่อ แยกตัวออกมาจากความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขา เอ่อ ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม หรือว่าพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไป แล้วก็สิ่งที่เคยมีเคยได้ ก็ไม่เหมือนเดิมนะ อันนี้มันก็เป็น เอ่อ พลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว เหมือนกับว่าช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันเริ่มหมด <coughs> มันเริ่มหมดลงแล้ว ถ้าใครบางคนเนี่ยที่อยู่กันมาสักพักหนึ่งเนี่ยตอนนี้คุณก็จะได้ รู้แล้วนะคุณจะหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้อีกแล้วแต่ว่า มันก็อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คุณต้องอดทนนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่สี่ดาบเนี่ยเหมือนใครบางคนเนี่ยรู้สถานะตัวเอง นะว่าถ้าออกจากความสัมพันธ์ตรงเนี้ย นะคุณก็ อาจจะไปไม่รอดนะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณยังทำใจไม่ได้ คุณกลัวเสียหน้าแล้วก็กลัวเสียสถานภาพที่เป็นอยู่ บางคนนะก็เลยเลือกที่จะอดทน กับไอ้ พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ที่ถึงแม้ว่า <coughs> คุณรู้ว่า สิ่งนี้เนี่ย มัน มันไม่ใช่อ่ะในแบบที่ คนที่เขารักกันน่ะปฏิบัติต่อกัน นะแต่ในเหตุการณ์นี้ <coughs> บางคนก็ยังเลือกที่จะ อดทนนะยังเลือกที่จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ทั้งที่ เอ่อถูกต่อต้านนะถูกแบ่งแยก ในความสัมพันธ์ ตอนนี้ความรู้สึกของ คุณกับเขาเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปมันก็จะเป็นสถานการณ์ ในเรื่องของการสร้างภาพทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้อยู่ตรงจุดนี้ นะแต่ทีนี้ เอ่อพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ย ก็บ่งบอกไปถึงในเรื่องของ หน้าที่การงานด้วยการที่คุณได้เข้ามาร่วม ทำงานกับใคร นะการที่คุณได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือว่า ได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างกับใครบางคน มาตอนเนี้ยพอคุณได้ใกล้ชิดคุณได้เห็น พฤติกรรมของคนคนนี้คุณก็เริ่มรู้แล้วว่า เอ่อมันไม่ใช่นะในที่ทำงานแห่งนี้มันอาจจะแบบว่า สิ่งที่เขาโฆษณาชวนเชื่อ กับในความเป็นจริงตอนเนี้ยมันไม่ใช่ละไอ้กฎระเบียบมันเหมือนกับว่ามันไม่เป็นธรรมมัน ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ เขารู้ตัวว่าเขาเนี่ยเสียเปรียบเขารู้ตัวว่าเขาไม่มีทางออกไม่มีทางไปเขาก็เลือกที่จะนอนพนมมืออยู่ตรงเนี้ย นะแต่ว่าก็ ไว้ใจใครไม่ได้เขารู้สถานะตัวเขาเอง บวกกับพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าที่ถูกต่อต้าน ถูกเลือกปฏิบัติถูกแบ่งแยกแต่เขาก็ยังเลือกที่จะต้องทนนะนะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกอาจจะเป็นในเรื่อง เอ่อการเงินนะ สิ่งที่เขายังจะต้องเอ่อประคับประคองให้ได้ไปต่อ แล้วก็จะต้องอดทนกับ เอ่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แล้วทีนี้พลังงานของไพ่ The Tower เนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ต่อ ให้คุณเนี่ยพยายามที่จะยื้อให้ได้อยู่ตรงจุดนี้ พยายามที่จะพิสูจให้ ใครบางคนได้รู้ว่าคุณน่ะมีคุณภาพ คุณสมควรที่จะได้รับ เอ่อ การใส่ใจดูแล หรือว่าคุณสมควรที่จะได้อยู่ในความ สัมพันธ์นี้ หรือว่าคุณสมควรที่ เขาจะเลือกคุณน่ะ หรือว่ากลับมาเห็นใจ หรือว่าเห็นคุณค่าในตัวคุณ คือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย พยายามที่จะ พิสูจให้ ให้ตัวเองอ่ะได้อยู่ตรงจุดนี้อ่ะได้ได้ถูกเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง การงานแล้วก็ความรักคู่ครอง คือเขาพยายามพิสูจน์ให้ ให้ทุกคนได้เห็น ว่าเขามีค่า พอที่จะอยู่ตรงนี้มีประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่ง นะในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นไปได้ในเรื่อง ภาระหน้าที่ สัญญา ที่คุณยังต้องผูกพันกันอยู่ ที่คุณยังจะต้องทำอะไรร่วมกันนะยังจะตัดสินใจ ที่จะจบความสัมพันธ์อะไรตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถึงแม้ว่า คุณอาจจะเสียความรู้สึก เสียเอ่อความ ศรัทธาที่มีกับใครบางคนนะแต่ทีนี้คุณเลือกที่จะ ปรับตัวยอมรับทำใจ เพราะว่าคุณเปลี่ยนใครไม่ได้คุณเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ได้คุณเลือกที่จะเปลี่ยนตัวคุณเอง แต่ว่าพลังงานของไพ่ The Tower บอกให้เราได้รู้ว่า ในเร็วๆนี้มันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง ที่จะทำให้คุณเนี่ย คิดเปลี่ยนใจก็ได้จากการที่คุณเลือกที่จะอยู่ตรงจุดนี้นะ หรือการที่คุณพยายามที่จะมองในด้านบวก หรือสิ่งที่คุณพยายาม หลอกตัวเอง กับความสัมพันธ์นี้กับสถานที่แห่งนี้เพื่อคุณ ต้องการที่จะอยู่ตรงจุดนี้บางที คุณจะหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าพลังงานของไพ่ The Tower เนี่ย มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น ที่ทำให้คุณเนี่ยมองเห็นตัวคุณเอง นะแล้วก็คุณได้รู้สถานะตัวคุณเองเลยมันเป็นสถานการณ์ เอ่อที่ดูเหมือนว่าเป็นการท้าทายกันเป็นการยั่วยุ จากใครบางคน ที่เขาต้องการ จะจบความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาพยายามที่จะ ผลักดันให้คุณเนี่ยได้เดินออกไปจากตรงนี้เอง เหมือนกับว่าอยากจะให้เรื่องมันแตกอะแล้วก็จะได้จบจบกันสักทีหรือว่าอะไรแบบนี้ บางทีคุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับ สถานการณ์และก็เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น นะที่จะทำให้คุณผิดหวังแล้วจะ ทนต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ระวังป้องกันกันแล้วกันถ้ายังไงคุณก็เตรียมหาทางออก หาทางหนีทีไล่เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน นะ อย่างเรื่องงานอย่างเงี้ยบางที มันอาจจะมีในเรื่องของการ เอ่อถูก lay off หรือว่าบริษัท อาจจะปิดตัวลง โดยที่เขาไม่ได้บอกพนักงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันอาจจะมีเรื่องอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเพราะว่า เอ่อ พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ ความมั่นคงนะในเรื่องการงานหรือความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณพยายามที่จะยื้อนะแต่ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องการงานถ้ามันมีไพ่ The Tower ผู้จัดกลัวว่า เอ่อมันอาจจะมีในเรื่องของการถูกบังคับให้ออกจากงาน นะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ในเรื่องของการถูกจับผิด ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าบริษัทไปต่อไม่ได้อาจจะต้องมีการ file bankruptcy หรือมีการทำล้มละลายหรืออะไรพวกนี้นะ มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้สำหรับใครบางคน แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณพยายามอดทนพยายามมอง ในแง่ดีนะเพื่อให้ คุณได้อยู่ตรงจุดนี้ก็ จะต้องระวังตัว แล้วก็เตรียมใจกับ ความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ถึงแม้ว่าคุณพยายาม ที่จะยื้อก็ตามนะ ยังไงก็แล้วแต่ผู้จัดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแล้วก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ ถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้จัดอะ นึกขึ้นมาได้แล้วก็อยากจะฝากเตือนคุณ กรณีว่าถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะคบหากับใครอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นใครก็ได้ที่กำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์ เอ่อกับคุณนะนะ บางทีคุณก็ต้องตรวจสอบ เอ่อ เบื้องลึกเบื้องหลังของคนคนนี้ให้ดี บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีหรือเป็นอย่างที่เขาอวดอ้างนะ ในเรื่องหน้าที่การงาน หรือว่าอาจจะเป็นสถานะของเขา หรือว่าตัวตนธาตุแท้ของเขาก็ได้ ไอ อ่า ในเรื่อง การงาน หรือว่าเรื่องเงินทองบางทีเขาไม่ได้มีหรือเป็น เขาเป็นพวกที่แบบว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะ เป็นพลังงานของไพ่สองเหรียญ แล้วก็เป็น เอ่อ พลังงานของไพ่ The Devil ด้วย The Devil เนี่ยก็เป็นพวกประเภทแบบว่า เอ่อ คนที่จะเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจของคนที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะถ้ามาขึ้นคู่กับไพ่ เอ่อ ไพ่พระสังฆราชเนี่ย นะ มันเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนสร้างภาพเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ อันนี้ ผู้จัดก็อยากจะเตือนคุณเอาไว้นะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณจะต้องตรวจสอบให้ดีเลย บางทีมันอาจจะมีเรื่องการโกหก อาจจะมีในเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นเจตนาความคิดธาตุแท้ของเขา หรือว่าสถานะของเขาด้วยก็ตาม บางทีเขาอาจจะมีคู่ครองอยู่แล้ว แล้วก็เขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณ เห็นคุณเป็นของเล่น แล้วบางทีรอว่าเมื่อไหร่คุณจับได้ ก็เลิกกันไป อะไรแบบเนี้ย โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่คุณเนี่ย จะเป็นฝ่ายเสียหายนะ ยังไงผู้จัดก็ฝากเอาไว้ ถึงแม้ว่าคำทำนายเนี่ยมันอาจจะออกมาในด้านลบ ฟังแล้วดูน่ากลัว เพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ผู้จัดก็พยายามอธิบายให้คุณได้รู้ความหมาย เรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผู้จัดพูดขึ้นมา อยากจะให้คุณกลัว หรืออยากจะให้ หรืออยากจะไปทำลายความฝันความหวังของคุณ เพียงแต่อยากให้คุณมีสติ ตื่นรู้แล้วก็ตั้งรับ แล้วก็เตรียม เอ่อ แก้ไขนะ แก้เกม ต่างๆที่จะเกิดขึ้น หรือว่า เกิดขึ้นแล้วในช่วงเวลานี้ก็ตาม เพราะว่าคนคนนี้นะ บางทีเนี่ย อันนี้กรณีสำหรับบางคนนะ บางคนก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดที่ผู้จัดพูดนะ แต่กรณีบางคนเนี่ยก็เจอสถานการณ์ของคนที่ ค่อนข้างใจร้ายใจดำ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของไพ่ The Devil นะ แล้วก็เป็นไพ่ The Moon และทีนี้ถ้าเป็น มีไพ่พระสังฆราชหมายความว่าเขาจะใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะ ด้วยการสร้างภาพเอาเปรียบ ในความจริงใจของคนนะก็ขอให้คุณน่ะระวังป้องกันก็แล้วกันเพราะว่าผู้จัดไม่อยากให้คุณน่ะเสียใจนะก็ขอให้คุณโชคดีกราบขอบพระคุณที่ฟังคลิปวิดีโอนี้มาจนจบก็ขอให้คุณ เอ่อโชคดีแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ